แล้วเสน่ห์ที่ฉายหลงไหลกับแว่นอันนี้นะคะ ที่ฉายรู้สึกว่ามันมีความเก๋มากๆ นั่นก็คือ เนี่ยพอใส่แล้วดูเก๋ทันทีดูแบบดูเชิด ดูเลิศดูหยิ่ง ดูสง่า สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับฉายในช่องฉุยฉาย Channel กันอีกแล้วนะคะ แล้วมาพบกับฉายในช่วง summer summer แบบเนี้ยหนึ่ง item ที่สาวๆไม่ควรขาดกันเลย นั่นก็คือแว่นกันแดดนั่นเองนะคะ อย่างที่รู้กันอยู่แล้วว่าแดดเมืองไทยบ้านเราอ่ะมันพร้อมที่จะแผดเผาเราได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเลือกแว่นกันแดดดีๆสักอันหนึ่งนะคะ มาปกป้องดวงตาดวงน้อยๆของเรา แล้วแว่นกันแดดก็ยังสามารถช่วยเสริมบุคลิกภาพในการแต่งตัวให้ดูปังปัวขึ้นมานั่นเองนะคะ วันนี้ฉายก็เลยหยิบนำเอาแว่นกันแดดของ Chanel ทรง Cat Eye มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ น้องก็มาเป็นกล่องแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดู กล่องแว่นของเขาเป็นกล่องหนังนะคะ เป็นกล่องขนาดค่อนข้างใหญ่นิดนึง แต่ก็มีความสวยหรูตามสไตล์ Chanel เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาดูด้านในกัน ส่วนที่ให้มาในกล่องนะคะ ก็จะมีเป็นผ้าเช็ดแว่นแล้วก็เป็นเล่ม ผ้าเช็ดแว่นของ Chanel จริงๆจะมีสองสี สีขาวกับสีดำ แต่ว่าล็อตที่ฉายได้มามันก็เป็นสีขาว
ผ้าของน้องเขาก็จะมีคำว่า Chanel อยู่ตรงนี้นะคะ ขนาดของผ้าก็ประมาณนี้ แล้วก็จะมีเป็นเล่ม เล่มคู่มือนะคะ ก็ไม่ได้คู่มือหรอกเขาก็แบบมีเป็นเล่มอธิบายอะไรของเขาเป็นหลายๆภาษาอยู่ด้านในนะคะ อีกหนึ่งเล่ม แล้วก็มาดูแว่นกันดีกว่า
นี่นี่ก็คือกล่องของเขานะคะ กล่องแว่นค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะ มีความอลังการนิดนึง อันนี้คือด้านข้าง และอันนี้ก็คือด้านหลังนะคะ ก็มีการเย็บเป็นตาข่าย ส่วนงานด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีสลักคำว่า Chanel เปิดออกมาด้านใน ตรงปลายนี้จะเป็นแมกเนตนะคะ แล้วก็มีสลัก Chanel ด้านในอีกที่นึง ส่วนงานด้านในตรงนี้เป็นผ้ากำมะหยี่ แล้วก็ข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นแว่นนะคะ หยิบออกมา หยิบออกมาด้านในตรงนี้ก็จะเป็นที่กั้นแว่นด้านในด้วย นี่ นี่คือแว่นที่ใส่ได้มานะคะ เป็นทรง Cat Eye จริงๆรุ่นนี้ในเว็บไซต์ของ Chanel เองอ่ะ เขาเขียนว่าเป็นแว่นทรงรีนะ แต่ว่าฉายเห็นว่าด้วยความที่มันมีแอบปลายเชิดๆนิดนึงอ่ะ ก็เลยยกให้เป็นทรง Cat Eye ละกันง่ายดีนะคะแล้วเสน่ห์ที่ฉายหลงไหลกับแว่นอันนี้นะคะ ที่ฉายรู้สึกว่ามันมีความเก๋มากๆ นั่นก็คือด้านบนนะคะ ที่มาเป็นสีเบจ แล้วก็มีเขียนคำว่า Chanel เป็นสีดำด้านบนนี้ มาพร้อมกับตา Chanel ประกบข้างทั้งสองข้าง คือมันให้ความแบบเก๋ มันให้ความแบบเชิดๆแบบ แฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วกรอบด้านหน้าของเขาก็จะมาเป็นสีดำทั้งหมดนะคะ มาพร้อมกับขาแว่นที่เป็นสีดำทั้งสองข้าง ขาแว่นของเขาก็จะมีตา Chanel ทั้งสองด้านเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีเป็นที่เกาะจมูกตรงเนี้ย เบาๆ แล้วก็ขาแว่นด้านในนะคะ จะมีเขียนบอกว่า made in Italy ด้วย ตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็จะมีเป็น serial number นะคะ ที่บอกว่าเป็นของแท้ วิธีการดูแว่นนะคะ ว่าเป็นของแท้หรือของปลอม ให้ดูที่ serial number ตรงปลายปลายขาแว่นนะคะ เขาจะสลักอยู่ช่วงปลายปลาย มันจะขึ้นต้นด้วยตัวหนังสือ บี ซี แล้วก็ตัว ซี ดี แล้วก็ตามด้วยเลข serial number ของเขานะคะ ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ฝากไว้สำหรับเพื่อนๆที่จะสั่งซื้อสินค้าจากทาง ไอ จี หรือจากทาง Facebook นั่นเอง แล้วก็ ด้านในค่ะแว่นอีกด้านหนึ่งเขาก็จะมีตา Chanel แล้วก็เป็นเลขอะไรของเขาต่างๆนะคะทุกคน แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะคะ มันก็จะมีคำว่า Chanel เป็นตา Chanel ให้บนขอบเลน เดี๋ยวมาใส่ให้ดูดีกว่า เนี่ยพอใส่แล้วดูเก๋ทันที ดูแบบดูเชิด ดูเลิศ ดูหยิ่ง ดูสง่า
เนี่ยคือเราจะใส่แบบนี้นะคะ หรือถ่ายรูปให้มีความเก๋นิดนึงแล้วก็กระเถิบแว่นลงมาต่ำๆแล้วก็ก้มมุมก้มแล้วก็แบบถ่ายให้เห็นคำว่า Chanel ตรงนี้หรือจะถ่ายรูปแบบมุมข้างให้เห็นตา Chanel ตรงนี้ แล้วก็เหลือบๆให้เห็นตรงสีเบจตัดกับขอบแว่นนะคะ มันก็จะทำให้ดูมีความเก๋ขึ้นมา ก็คือเลยรู้สึกหลงรักกับแว่นอันนี้นะคะ
แล้วด้วยความที่เขามีปลายเชิดๆนิดนึงแบบทรง cat eye ฉายก็เลยรู้สึกว่าใส่แล้วดูเย่อหยิ่งขึ้นมาใส่แล้วดูแบบเชิดๆเลิศๆดีนะคะ ซึ่งฉายชอบชอบตรงนี้ แล้วคือฉายเห็นดาราใส่เห็นเน็ตไอดอลใส่กันเยอะ แล้วก็นางแบบตามร้าน ไอ จี นะคะ ก็ใส่แว่นอันนี้กันเยอะก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจอ่ะซึ่งฉายก็ไปดูจากเว็บไซต์ของ Chanel ก่อนนะคะ
ซึ่งราคาในเว็บก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ก็เลยโทรไปถามที่ช็อปนะคะ คือค่อนข้างติดต่อยากนิดนึงนะคะ ติดต่อผ่าน call center กว่าจะติดต่อได้ แล้วเขาก็บอกว่าแว่นรุ่นนี้ไม่มีที่ช็อปไหนแล้ว แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะนำเข้ามาอีกทีเมื่อไหร่นะคะ ฉายก็เลยต้องไปหาเอาตามร้าน ไอ จี นะคะ
จริงๆหลายๆร้านก็มีขายอยู่นะคะ แต่ว่าราคาก็จะแตกต่างกันไป เพื่อนๆก็ลองไปเช็คกันดูได้ใน ไอ จี นะคะ ฉายค้นหาใน ไอ จี โดยการพิมพ์ hashtag Chanel Sunglasses นะคะ รุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นยอดฮิตที่ขึ้นมาเยอะมากๆ ก็เลยได้เห็นหลายๆร้านที่ขายกันอยู่นะคะ แล้วร้านเนี้ย ก็ราคาถูกกว่าร้านอื่น ก็เลยทักไปถาม แว่นอันเนี้ยฉายได้มาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งแพงกว่าราคาในช็อปอยู่ สองพัน เนาะ แต่ว่าในช็อปมันหาไม่ได้แล้วอะทุกคน เราก็ต้องไปหาตามร้าน ไอ จี
แต่โดยปกติแล้วว่าฉายไม่ค่อยได้ซื้อของแบรนด์เนมในร้าน ไอ จี สักเท่าไหร่นะคะ ก็อันนี้เป็นครั้งแรกเลย ก็เลยค่อนข้างที่จะต้องตรวจสอบนิดนึง แต่ว่าโชคดีที่มีเพื่อนเคยเป็นอดีต เอส เอ ของ Chanel
ก็เลยถามเพื่อนไปว่าเฮ้ยวิธีการดูของแท้แว่น Chanel อ่ะต้องดูตรงไหนเพื่อนก็บอกว่าให้สังเกตที่เลข serial number ที่ฉายบอกไปเมื่อตะกี้นะคะว่าตรงปลายปลายแว่นนะมันจะมี serial number บอกอยู่ ซึ่งต้องขึ้นต้นด้วยตัว บี ซี หรือว่าตัว ซี ดี เท่านั้นนะคะ มันจะสลักอยู่ที่ปลายปลายขาแว่นหรือว่าสลักอยู่ที่เลนแว่นนะคะ ก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่แบบอันนี้ก็ไม่สามารถระบุได้นะคะ
ส่วนผ้าเช็ดแว่นนะฉายเห็นรีวิวของคนอื่นนะเขาได้เป็นผ้าเช็ดแว่นสีดำนะคะ แต่ว่าของฉายได้เป็นสีขาวมา ซึ่งเพื่อนก็บอกแล้วว่าผ้าเช็ดแว่นนะมันมีสองแบบ มันมีทั้งสีขาวสีดำก็แล้วแต่เราจะได้ เรื่องนี้ก็เลยไม่ได้ติดอะไรนะคะ ก็ได้มาแล้วก็รู้สึกชอบนะ
จริงๆฉายมองว่าการเลือกแว่นน่ะมันต้องลองนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยฉายไม่ได้ไปลอง เพราะว่าที่ช็อปมันไม่มีให้ลองไง แต่ว่าโชคดีที่ในเว็บไซต์ของ Chanel อ่ะเขามีให้ลองแว่นกันด้วยนะคะ ทุกคนลองเข้าไปเล่นดูได้นะ เพราะด้วยช่วงเนี้ยโควิดเอยอะไรเอยก็เข้าใจว่าเพื่อนๆหลายๆคนอ่ะอยากช้อปปิ้งแต่ว่าไม่อยากไปลองที่ช็อปนะคะ ไม่อยากเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็เป็นหนึ่งฟีเจอร์ในเว็บ Chanel ที่สามารถทำให้เพื่อนๆสะดวกสบายในการลองแว่นกันได้ ฉายว่ามันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะคะ
แล้วอย่างฉายเองอะฉายเป็นคนทรงหน้าค่อนข้างกลม หรือว่าบางมุมก็ดูแบบเป็นคนหน้าทรงเหลี่ยมนะคะ ฉายก็เลยมองว่าทรง cat eye อะมันเหมาะสำหรับทุกรูปหน้าสามารถใส่ได้ไม่ว่าจะเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยม หน้ารูปไข่หน้ารูปหัวใจนะคะ สามารถใส่ได้ แล้วฉายมองว่ารุ่นเนี้ยมันไม่ได้ cat eye จ๋าจนเกินไปแบบปลายมันไม่ได้แหลมชี้ขึ้นนะคะ รู้สึกว่าเออมันน่าจะแต่งง่ายได้กับหลายๆลุคซึ่งก็เดี๋ยวนี้ฉายก็จะมา mix and match ชุดให้ดูกันนะคะ ว่าแว่นทรงเนี้ยสามารถใส่ได้กับเสื้อผ้าห้าลุคแบบไหนบ้าง ก็จะมาลองใส่ให้ดูกัน เพื่อเป็นไอเดียในการแต่งตัวให้กับเพื่อนๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
One guy, two guy, count them all up. I had so many try, but they got me fucked up and I guess I'm just looking for something better. I could be faded, get lost in his eyes. Yeah, he look fly, then again, so do I. But you and I, we look better together. Gonna let my head down tonight, but at the end of the night, baby, he can forget it, 'cause you're coming to get it. 'Cause I waited, I waited, I waited for a guy like you. Just save me, just save me, just save me from the other dudes. If you want me, you don't have to chase it like the others do. 'Cause baby, you, only you.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับห้าลุคที่ฉายได้แต่งให้ดูนะ
ฉายก็อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าแว่นอันนี้มันสามารถช่วยเสริมลุคให้กับเราได้ในวันที่เราแต่งตัวธรรมดาธรรมดานะคะ แต่พอหยิบแว่นอันนี้ขึ้นมาใส่อะมันก็จะช่วยให้ลุคเราอะดูแพงขึ้น ดูชิคขึ้น ดูมีอะไรขึ้น ดูแบบดึงดูดมากขึ้นนะคะ
สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย